วิธีปักหมุดแชทไลน์เราสามารถนำแชทไลน์ที่สำคัญมาไว้ด้านบนสุดในหน้าของแชทได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับ เรามาดูขั้นตอนกันเลย ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่แอป LINE จากนั้นนะครับให้กดไปที่แชท กดมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เลือกแชทไลน์ที่ต้องการปักหมุด หรือว่านำแชทนั้นไปอยู่ทางด้านบนสุดในหน้าของแชทหน้านี้นะครับอาจากตัวอย่างนะครับเป็นแชทนี้ละกัน วิธีการปักหมุดนั้นให้เพื่อนๆนะครับ กดจิ้มค้างไว้ไปที่แชทไลน์ที่เราต้องการปักหมุด กดจิ้มค้างไว้เสร็จแล้วนะครับ ให้กดปักหมุดตรงนี้เลย โอเคครับ จากนั้นนะครับแชทที่เราได้ตั้งค่าไว้เนาะ มันก็จะไปอยู่ด้านบนสุดในหน้าของแชทหน้านี้นะครับ ก็จะง่ายต่อการใช้งานเนาะ ไม่ว่าจะมีข้อความใหม่ขึ้นมา แชทที่เราปักหมุดไว้นะครับ จะยังอยู่ด้านบนของหน้าแชทหน้านี้เสมอนะครับ อีกสักตัวอย่างแล้วกันเนาะ สมมติว่าเป็นแชทนี้แล้วกันนะครับ ที่เราอยากจะปักหมุด ก็ให้กดจิ้มค้างไว้ จากนั้นกดเลือกเมนูปักหมุด อ่าทีนี้นะครับแชทนั้นก็จะถูกปักหมุดไว้ด้านบนสุดของในหน้าแชทนี้นะครับ วิธีนี้นะครับสามารถใช้ได้มากกว่าหนึ่งแชท ถ้าเพื่อนๆนะครับมีแชทสำคัญหลายๆแชทก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้นะครับ เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะ ในกรณีที่เรานะครับไม่อยากปักหมุดแล้ว วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ให้กดจิ้มค้างไว้ไปที่แชทที่เราเคยปักหมุด จากนั้นให้กดเลิกปักหมุด โอเคครับ เมื่อเราเลิกปักหมุดไปแล้วนะครับ แชทนั้นมันก็จะกลับไปอยู่ในตำแหน่งปกติในหน้าแชทไลน์นะครับ โอเคครับ หวังว่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะมีแชทที่สำคัญอยู่นะครับ อย่าลืมใช้วิธีนี้ไปทำกันได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ